ศิษย์เซ็นมีครู Zen Master บทที่ 13 ฟังหนึ่งรู้สิบฟังสิบรู้ร้อย หมดสิทธิ์บรรลุเซนจึงตัดสินเผาตำราทิ้งหมด แผ่นดินจีนในราชวงศ์ถังเมื่อพันปีเศษโน้น มีสำนักเซนมากมายกระจายอยู่ทั่วไปตามภูเขาเนินเขา ในป่าลึกไกลผู้คน แต่ละสำนักต่างมีจุดเด่นของเจ้าสำนักที่แตกต่างกันไป ศิษย์เซนต่างสำนักจะหาโอกาสออกเดินทางไปมาหาสู่เยี่ยมเยียน หาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเอง วันนี้จะเล่าเรื่องราวของศิษย์คนหนึ่งที่โดดเด่นเลิศล้ำในคุณสมบัติเฉพาะตัวไม่ค่อยจะเหมือนใคร หรือกล่าวได้ว่ามีเขาคนเดียวนี่แหละที่เอาดีทางด้านจดจำบันทึกคำสอนแล้วรวบรวมเก็บไว้ในสมุดบันทึกสะสมไว้มากมายด้วยความกระหายในความรู้จากข้อมูลต่างๆที่ได้ยินได้ฟังจากธรรมบรรยายของเจ้าสำนักที่ขึ้นชื่อมากคือครูบา Paichang นั่นเอง ครูบา Paichang นี้มีสำนักเซนอยู่บนยอดเขาหน้าผาสูงชันถึง600ฟุต จึงเป็นที่มาของชื่อเจ้าสำนักว่า Paichang ไปความหมายคือ100 จ้าง ความหมายคือมาตรวัด6ฟุต Paichang ความหมายรวมกันคือ600ฟุต ครูบา Paichang นี้จะเป็นที่รู้จักกันว่ามีความรู้ทางธรรมะลุ่มลึกและกว้างไกลดุจดังท้องฟ้าทะเลกว้างและลึกเลยทีเดียว และศิษย์คนนี้ก็เพลินพอใจกับการจดจำเก็บข้อมูลบันทึกไว้เป็นเล่มๆมากมายเหลือเกิน ยังไม่เบื่อที่จะถามธรรมะและจดจำเก็บรวบรวมไว้ตลอดแต่ผู้เดียว ไร้คู่แข่งในเรื่องความขยันเช่นนี้ จนในที่สุดด้วยวัยชรามากแล้ว เกือบจะ100ปีแล้ว เจ้าสำนักก็จำต้องลาจากโลกนี้ไป ไปสู่ปรโลกคือโลกอื่นตามธรรมดาตามธรรมชาติแล้วศิษย์เซนผู้นี้ยังคงเรียนเซนถามเซนต่อไปแบบนิสัยเดิมๆ และได้โอนไปสังกัดอยู่กับเจ้าสำนักคนใหม่ที่เคยเป็นศิษย์ร่วมรุ่นเดียวกันอยู่ที่เขาอีกลูกหนึ่ง ชื่อกุ้ยซาน เจ้าสำนักจึงได้ชื่อว่าครูบากุ้ยซาน กุ้ยความหมายคือสวยหรืองาม ซานความหมายคือเขา กุ้ยซานความหมายรวมกันคือเขาที่มีความสวยงามในวันนั้นครูบากุ้ยซานไม่ปรารถนาจะตอบคำถาม คงจะสุดทนจนได้ที่แล้ว หรืออาจจะเอือมระอาต่อการถามปัญหาธรรมะแบบเดิมๆอยู่ตลอด จึงได้ตัดบทสรุปความว่าเขาทั้งสองนั้นต่างเคยเป็นศิษย์สำนักเดียวกันกับครูบา Paichang ดังนั้นในวันนี้จะไม่คุยกันเรื่องธรรมะแล้ว แค่จะถามเธอให้ตอบมาว่าหน้าตาดั้งเดิมของเธอนั้นเป็นอย่างไร เปิ่นหลายเมียนมู่ให้ตอบมาด้วยปัญญาของตัวเธอเอง เมื่อฟังแล้วเหมือนถูกน็อกเข้าเต็มหน้าเลย เกิดอาการมึนงงอยู่พักหนึ่ง จากนั้นก็เริ่มตอบคำถามด้วยความรู้ที่สะสมมาตอบออกไปเป็นชุดๆสมดังคำเล่าลือที่ว่าศิษย์ผู้นี้มีความคล่องในการตอบธรรมะอย่างรวดเร็วไม่มีติดขัดเพียงแค่ฟังหนึ่งจะรู้ถึง10ฟัง10จะรู้ถึง100แต่มาวันนี้ไม่ใช่แล้วนั่นคือการเข้าใจรู้แจ้งจากจิตนั้นไม่มีความเกี่ยวข้องกับความรู้ไม่เกี่ยวกับข้อมูลที่สะสมมาเลยแม้แต่นิดเดียวเซนจะต้องรู้ด้วยจิตด้วยตัวเองเท่านั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทุกคำตอบนั้นจึงใช้ไม่ได้เลยเมื่อมาถึงจุดนี้เกิดการจนมุมจึงกลับไปที่พักแล้วจัดการเปิดค้นหาจากตำรามาตอบอีกแล้วครูบายังคงยืนยันว่าไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องทุกครั้งไปแล้วศิษย์เซนจึงขอคำตอบที่ถูกต้องจากครูบาได้รับการปฏิเสธกลับมาว่าถ้าบอกไปแล้วจะเป็นคำตอบจากประสบการณ์ทางจิตของครูเองแล้ววันหน้าถ้าเธอมีความรู้แจ้งด้วยตัวเองแล้วจะมาต่อว่าครูแน่นอนในที่สุดด้วยความเสียใจจึงกลับไปห้องพักแล้วนำตำราทั้งหมดออกมานอกที่พักแล้วนำมาสุมกองไฟพร้อมกับเปรยขึ้นมาลำพึงลำพันว่าภาพวาดอาหารนั้นมิอาจจะทำให้ท้องอิ่มได้จากนั้นจึงจัดการจุดไฟเผาตำราทั้งหมดแล้วขอลาจากสำนักนี้จะไม่ขอเรียนไม่ศึกษาต่อไปอีกแล้วขอออกท่องเที่ยวไปตามยถากรรมต่อไปสิ้นสุดการเล่าเรียนพอกันทีแล้วออกเดินทางออกท่องเที่ยวต่อไปนับตั้งแต่วันนั้นมาจนมาถึงเมืองหนานหยางแล้วมาหยุดพักตรงที่สุสานหลวงของครูบาหนานหยางที่เคยเป็นครูในราชสำนักในวังจากนั้นมาจะอาสาตัวเองเป็นคนดูแลกวาดบริเวณสุสานอยู่อย่างนั้นไปทุกๆวันแล้ววันหนึ่งขณะที่กวาดพื้นอยู่นั้นสะเก็ดหินกระเด็นไปกระทบกับกอไผ่เกิดเสียงดังกระทบนั้นเป็นเสียงที่ไปกระทบจิตปลุกอารมณ์ของศิษย์คนนี้เข้าสะดุ้งตื่นด้วยจิตเกิดปัญญาพุ่งขึ้นมาในทันทีจิตเกิดปัญญาเกิดปิติขึ้นจึงส่งเสียงหัวเราะดังก้องบริเวณนั้นอย่างมีความสุขสุดๆแต่ผู้เดียวจากนั้นกลับที่พักชำระร่างกายแล้วทำพิธีทำความเคารพครูบากุ้ยซานตัวคุกเข่าลงหน้าหันไปทางทิศของสำนักเซนแล้วกล่าวคำขอบคุณว่าขอขอบพระคุณครูบาเซนกุ้ยซานที่ในวันนั้นมิได้ให้คำตอบแก่เขาเนื่องจากโพธิปัญญาเซนนั้นจะต้องรู้แจ้งด้วยจิตของตนเองมาณวันนี้เมื่อเขารู้แจ้งแล้วจิตเกิดปิติสุขมากจึงขอกราบขอบพระคุณมาณตรงนี้เรื่องนี้จึงจบด้วยเรื่องราวที่โดดเด่นไม่มีใครเหมือนตรงที่ความรู้มากมายจนต้องเผาตำราทิ้งทั้งหมดจึงจะเกิดปัญญาด้วยจิตของตนเองอมิตรพุทธ สธโนคาพร 6 มกราคม 2563 เวลา 16:35 น.